คนที่มาขอพรที่นี่ถูก30 ล้าน อีกงวดถัดมามี 18 ล้านเกิดขึ้นที่นี่
เหมือนที่นี่ไม่ใช่ที่ธรรมดาแล้วจริงๆ
เป็นหินก้อนใหญ่ๆแล้วก็น่าจะทาสีทองตรงบนหินเนี่ยนะครับมีคนเอาเหรียญบาทมาแปะไว้มีเอามายัดไว้ตามชะง่อนหินขึ้นปีนขึ้นไปปิดบนนู้นดูนะฮะสูงถึงนู่นเลยคนจะรวยจะร่ำจะรวยเนี่ยเพราะเสี่ยงดวงอย่างเดียวใช่ไหมครับ
มีคาถาให้ท่องนะท่องนะต้องจำให้ได้นะอุอากาสะ
มันเป็น48อยู่ตรงหน้าเลยไม่ซื้อไม่ได้
อันนี้เท่าไหร่ฮะถ้าถูก12 ล้าน
ผมโปรดิวเซอร์ยุงนะครับผมได้เดินทางไปถ่ายทำที่วัดในเมืองไทยมามากมายครับผมได้เห็นสิ่งหนึ่งครับนอกจากคนไทยที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาไทยผมได้เห็นพี่น้องชาวต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือแม้แต่คนจีนและชาวต่างชาติในประเทศอื่นๆทั่วโลกต่างมักจะต้องมาที่สถานที่ท่องเที่ยวแม้พวกเขาจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเหมือนเราครับแต่เขามาเมืองไทยเขาจะเข้ามากราบและมาท่องเที่ยวมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเราและผมเชื่อว่านี่แหละคือมนต์เสน่ห์นะครับที่ชาวต่างชาติต่างชื่นชอบรากเหง้าและแก่นของความเชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทยผมเชื่อว่าควรจะเผยแพร่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และศิลปะซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวไทยให้แก่พี่น้องชาวต่างชาติได้เห็นและนี่คือที่มาของรายการใหม่ของผมที่ชื่อรายการว่า Amazing สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Thailand ครับ
ครับ
นี่คือท้าวเวสสุวรรณ
อันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ชื่อท่านคือองค์พ่อทองล้น
องค์พ่อทองล้น
ทองล้นครับผม
ทำไมถึงชื่อท้าวทองล้นครับ
ทองล้นเนี่ยมันเป็นนิมิตแล้วก็มันเป็นชื่อมันเป็นยักษ์ที่อยู่ประจำของเขาลูกนี้
เมื่อก่อนนี้ตรงนี้เป็นยังไงบริเวณวัด
ไม่มีรถ
ไม่มีรถเข้า
ไม่เข้า
คริสเมื่อกี้ตอนขับเข้ามามันต้องขึ้นเลาะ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 เป็นแบบต้นไม้เป็นเขา
ใช่ใช่ใช่ แล้วพอเข้ามาถึงรถ
โอ้โห
ใช่ถ้าโปมาวันอาทิตย์ที่เพิ่งผ่านมานี่นะหรือว่าวันอาทิตย์ที่แบบว่าวันที่หวยออกนะใกล้ๆรถติดครับ
อ่า อ่าฮะ
รถติดเป็นกิโลครับ 2-3 กิโลไม่ได้โม้เพราะว่าดูจากที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดไหมที่เกตใหม่
อ่าฮะ อือฮึ อ่า
คือเต็มหมดแล้ว
อ่าฮะ
ตอนนี้ตรงนี้ฝั่งนี้ก็เต็มฝั่งนี้ก็เต็มคือแน่นหมดเลย
อ่า วัดในเมืองไทยอ่ะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณอ่ะซึ่งเป็นยักษ์แบบเนี้ย
ครับ ครับ
ทุกที่ทำไมพี่น้องถึงต้องดั้นด้นขับรถวนขึ้นเขาขึ้นมาผมสงสัยมากเพราะอะไร
มาที่นี่
รุ่น2ที่สร้างมาเนี่ยที่เพิ่งปลุกเสกเสร็จพอปลุกเสกเสร็จปั๊บคนที่มาขอพรที่นี่แม่ค้าที่นี่ถูก30 ล้าน อีกงวดถัดมา มี18 ล้านเกิดขึ้นที่นี่
เหมือนที่นี่ไม่ใช่ที่ธรรมดาแล้วจริงๆมาขอเราได้
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อีกงวดถัดมา
อืม
ถูกอีก6 ล้านคือที่นี่ ไม่ธรรมดา
เขาถูกจริงหรือเปล่า
เขาถูกจริง
ผมกับคริสเนี่ยไม่ใช่คนงมงายนะผมบอกไว้ก่อนที่เรามาที่เนี่ยเพราะเราจะมาหาเหตุผลเราสงสัย
ครับ
ครับ
เราจึง
ว่าเป็นเพราะอะไร
ใช่
มานะ
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นผมจะมาหาคำถามว่าทำไมท้าวเวสสุวรรณของวัดเขาช่องลมที่นี่ถึงมีคนมาสักการะเยอะขนาดนี้มีใครที่รู้เรื่องราวเกี่ยวที่นี่
เขาช่องลม จริงๆผมก็รู้นะแต่ว่าเป็นขอเป็นหน้าที่ของรองเจ้าอาวาส
ก่อนที่จะไปผมขออนุญาตไหว้สักแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ ขอให้ท้าวเวสสุวรรณครับขอให้เราถ่ายทำแล้วก็ผ่านรู้โลกมาด้วยดีเราอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับให้คนทำความดีนะครับขอให้คน มีกำลังใจนะครับ ไม่ได้มีเจตนาให้คนหลงเชื่อและงมงายนะครับดังนั้นใครที่ได้ดูนะครับขอให้ทุกคนมีวิจารณญาณในการรับชมครับ ผมไม่ได้เขียนนะครับผมขออธิษฐานจิตขอให้ทีมงานผมทุกคนขอให้ลูกเพจผมขอให้คนที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าเขาเป็นคนทำมาหากินถ้าเขาเป็นคนดีขอให้เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองเขาครับ
นั่นแหละตั้งจิตอธิษฐานเลย
So we did some asking around, and it turns out they're worshipping an entity that is known for blessing luck and riches to its worshippers. Most of people are here for the winning lottery numbers, of course. And there's already been 3 jackpot wins.
พระอาจารย์ครับวันนี้ผมสองคนมาที่วัดเขาช่องลมนะครับเราเห็นบนโซเชียลว่าทำไมพี่น้องศรัทธาคือวัดเนี่ยอยู่บนเขาเลยแล้วมีคนมากราบไหว้เยอะมากเราจึงอยากจะมาขอข้อมูลความรู้และมีเรื่องสงสัยอยากถามด้วยทำไมท้าวเวสสุวรรณที่นี่ถึงคนถึงมากันเยอะแยะขนาดนี้ครับอาจารย์
ถ้าเป็นความเชื่อของคนไทยนะแต่เดิมนะเขาว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเปรียบเหมือนเด็กวัดคอยดูแลคุ้มครองพระพุทธศาสนาแล้วก็อีกทั้งท่านเป็นอริยะบุคคล
ครับท่านเป็นผู้ปกป้องศาสนาตามความเข้าใจของผมนะ
ใช่จะเห็นสังเกตเห็นว่าวัดทุกวัดนะแทบจะทุกวัดจะมียักษ์เฝ้าประตูนั่นแหละคือท้าวเวสสุวรรณ ที่คอยเป็นตามคติของทางพุทธศาสนานะบอกว่าเป็นผู้ที่เฝ้าวัดคอยคุ้มครองรักษาพุทธศาสนา
ครับ
แต่ที่เนี่ยที่มีญาติโยมศรัทธามาบูชากันมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเกิดจากการที่แต่ละท่านมาก็มีความหวังมา บางท่านก็ได้ดังที่จะหวัง
อาจารย์ครับ ผมถามก่อนท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคือเป็นชื่อเรารู้จักอยู่แล้วแต่ที่เนี่ยชื่อของท่านชื่อท้าวทองล้นชื่อนี้มาจากไหนครับ
ก็คิดเล่นๆนะเอ๊ะชื่ออะไรดีชื่ออะไรดีจนหลับไป แล้วมาสะดุ้งตื่นอีกทีก็พระตีระฆัง
พระอาจารย์หลับไปการบ้านก็คือท่านเจ้าอาวาสอยากให้คิดชื่อท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นที่จะทำการเบิกเนตร จะทำสปอร์ตยังไงให้คนรู้สึกว่าติดหูเจ้าต้นหลับไปแหละแล้วก็สะดุ้งตื่นมาตอนตีสี่พระเขามาตีระฆังเราก็รู้สึกว่า สะดุ้งตื่นมาปุ๊บหน้าคอมพิวเตอร์นะ ก็ได้ยินเสียงว่าท่าน เรียกข้าพเจ้าว่าทองล้น
เสียงมาจากไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากในมโนสำนึกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าคำว่าทองล้นเนี่ยไม่เคยได้คิดมาก่อนเลยก็เลยต้องลองใส่ไปในสปอร์ตซึ่งท่านเจ้าว่าท่านก็อ่ะลองดูเพราะว่าถ้าเราเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณเนี่ยปุ๊บเหมือนกับความเหินห่างความไม่สนิทอะถ้าเรียกว่าพี่ทองล้นท่านทองล้น เหมือนเพื่อนเหมือนคนที่คอยอยู่ด้วยกันมาตลอดซึ่งก็ในทางพุทธศาสนาว่าท่านก็เหมือนเด็กวัดเราก็ต้องคอยดูแลปกปักรักษาซึ่งกันและกันซึ่งท่านเจ้าว่าท่านก็เป็นผู้ดูแลปกครองวัดนะ ท่านก็เห็นดีด้วยนะว่าอ้าวชื่อทองล้นก็ทองล้น
แต่ดูท่านทองล้นน่าจะชอบชื่อนี้นะครับเพราะว่าใครมาศรัทธามาขอก็ให้ตามที่ขอไว้เยอะไม่ว่าจะเป็นเงินสุขภาพมิตรภาพหรืออะไรก็ตามแต่ที่คนมาขอเนี่ย ก็ดูเหมือนจะ สมหวังกันเยอะครับแสดงว่าท่านน่าจะชอบชื่อนี้หรือเปล่า
จะเรียกว่าฟุกก็ได้นะ จะเรียกว่าฟุกก็ได้จะเรียกว่าเทพนิมิตก็ได้ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ
พระอาจารย์ได้คิดยังไงกับการที่เราก็รู้กันว่าที่นี่เริ่มมีคนมาเยอะหลังจากเริ่มมีคนถูกหวยถูก แล้วแต่พระพุทธศาสนาจะสอนให้เราไม่ยึดติดกับวัตถุนอกกาย แต่การที่ ไม่ผิดคือคนจะศรัทธายังไงก็แล้วแต่คนแต่ว่ารู้สึกยังไงกับการที่ทุกวันนี้คนเอาศาสนาค่อนข้างเชื่อมโยงกับเงินค่อนข้างสูงเลยทั้งที่ศาสนามันสอนให้เราไม่อยากให้ไปยึดติดตรงนั้นเพราะตายไปมันก็ออก
อยู่ที่ว่ามีความเข้าใจในเรื่องพุทธศาสนามากน้อยเพียงใดเพราะว่าแน่นอนว่าวัตถุนิยมที่เราใช้อยู่บริโภคกันอยู่เนี่ยมันหนีไม่พ้นเราก็หนีไม่พ้นไม่ว่าโยมไม่ว่าพระทุกวันนี้ไม่มีใครหรอกว่าที่จะพระจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปปฏิบัติธรรมจะไม่ต้องใช้เงินไม่มีที่เราเปิดโอกาสให้ญาติโยมมาเนี่ยเพราะหนึ่งเพื่อเป็นความหวังของเขาอย่าได้ทำลายความหวังของใครเพราะว่าอาจเป็นความหวังสุดท้ายของเขาก็ได้ที่เขามาขออีกอย่างหนึ่งคือเราก็มีกุศโลบายในการสอนสิ่งของที่เราได้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราแจกเป็นทานทั้งหมดให้ตามโรงเรียนแถวๆนี้ประมาณ10 กว่าโรงเรียนแล้วที่เข้ามาขอเช่นน้ำอัดลมที่เหลือที่เจ้าภาพไม่ได้เปิดฝาแล้วก็สนับสนุนพวกอนามัยต่างๆแถวๆนี้โรงเรียนต่างๆเราก็สนับสนุนตลอดเราก็เอาตรงนี้ตรงส่วนที่ญาติโยมเข้ามาทำบุญเนี่ยกระจายออกไปเพื่อสังคมเพราะเรามีคล้ายๆว่าวิสัยทัศน์ที่เราตกลงร่วมกันกับหลวงพี่เจ้าว่าไว้แล้วว่าเราจะพัฒนาวัดไปพร้อมๆกับการพัฒนาชุมชนพัฒนาบุคคล
ก็คือเงินที่พี่น้องเข้ามาเนี่ยเข้ามาเอาตรงนะจะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณมาขอหวยมาไหว้เพื่อขอพรหรืออะไรก็ตามเขาจะมาทำบุญในตู้เงินที่เขาบริจาควัดเอาไป
วัดเอาไปบริหารจัดการส่วนหนึ่งก็คือสร้างเสนาสนะต่างๆภายในวัดทำบุญตามที่โยมประสงค์หนึ่งส่วนหนึ่งนะส่วนที่สองเป็นทุนการศึกษาให้กับภิกษุสามเณรที่มีความตั้งใจจะเรียนบาลีก็ดีจะเรียนวิปัสสนาจารย์ก็ดีจะเรียนมหาลัยก็ดี
ครับ
แล้วก็มอบให้กับชุมชน
ครับ
มอบให้ชุมชนไปจัดกิจกรรมอะไรกันต่างๆนานา
ที่ทำไปแล้วมีอะไรบ้าง
ก็มอบทุนให้กับเด็กนักเรียนบริเวณนี้ประมาณสัก10 กว่าโรงเรียนโรงเรียนละประมาณ 20,000 30,000 แล้วก็มอบให้กับ
ครับ
สถานีอนามัยที่ละ 50,000 บาท 3-4 ที่ที่เราก็ทำอยู่อย่างนี้ประจำเพราะว่าเราจะผูกพันอยู่กับองค์กรพวกนี้ที่อยู่ในชุมชนก็คืออนามัยที่เข้ามาดูแลพระบ้างแล้วก็ครูก็จะนิมนต์ตัวหลวงพี่เองเข้าไปสอนตามโรงเรียนต่างๆซึ่งเราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร
ผมกลับขอถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับพระอาจารย์วัดรู้สึกขัดเขินไหมที่แบบว่าคนเข้ามาแล้วเขามาขอหวยมันเป็นพุทธพาณิชย์หรือเปล่าเราผมถามตรงๆนะ
เอากันตรงๆนะคือเราตั้งตัวไม่ทันแล้วเราตั้งตัวขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่ให้คนในชุมชนน่ะมีที่พึ่งกราบไหว้เพื่อสอนให้รู้ว่าเนี่ยยักษ์ที่เราเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วท่านยังเป็นถึงอริยบุคคลควรที่จะปฏิบัติแนวทางไหน จริงๆแล้วที่เนี่ยเป็นวัดที่เปิดบริวารตลอดทั้งปี มาแต่ต้นแล้วเราสร้างขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ปุ๊บเพื่อให้ศรัทธาญาติโยมที่เขาพูดกันหลายๆปากหลายๆหูว่าน่าจะมีได้แล้วน่าจะมีได้แล้วเพราะว่าอะไรป่ะอดีตท่านเจ้าวาดท่านเคยปรารภเรื่องยักษ์เอาไว้ที่นี่มันมีตำนานมีที่มา มีสตอรี่หลวงพ่อองค์ก่อนเนี่ยท่านพูดถึงเรื่องยักษ์เอาไว้หรือไปสายกับหลวงพ่อเริ่ม
ครับ
ปรโม
ครับ
วัดจุกเชอเนี่ย
ครับ
ท่านทั้งสองก็มาทักท้วงว่าที่นี่มียักษ์ตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
อยากทราบตำนานของวัดเนี่ยครับ
วัดของช่องลมเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยสถานีตรงนี้เป็นป่าเพราะอยู่ระหว่างเขาเขาชมพู่เนี่ยเป็นป่าแล้วก็พระเดชพระคุณท่านอดีตเจ้าวาดคือพระครูพิพิธศาสนการหรือพระอาจารย์เหลือท่านเป็นพระปฏิบัติธรรมท่านธุดงค์มาจากเชียงใหม่ธุดงค์มาเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนมาถึงตรงนี้ท่านเห็นว่ามันมีความสัปปายะความสัปปายะคือว่าอาหารก็สมบูรณ์น้ำท่าก็สมบูรณ์ที่อยู่หลับนอนก็สบายท่านจึงปักกฎปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ เมื่อปฏิบัติธรรมไปได้สักไม่กี่วันก็มีญาติโยมเข้ามาหามาคุยด้วยก็นิมนต์ให้ท่านจำพรรษาที่นี่ท่านก็เลยว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวสร้างวัดที่นี่เลยแล้วกันตั้งแต่พ.ศ. 2507นะท่านก็เริ่มสร้างเป็นวัดขึ้นมาแล้วก็นำเอารูปแบบการสร้างวัดแบบทางเหนือ
ครับ
จะเห็นว่าโบสถ์มหาอุดเนี่ยก็เป็นโบสถ์ทางเหนือ
ครับ
โบสถ์ไม่มีหน้าต่างนะก็มีความเชื่อกันทางเหนือว่าเป็นโบสถ์ที่จะล้างคุณไสยอาถรรพ์ดำอะไรก็ได้ว่าไปพระเจดีย์ด้านบนก็เป็นทางล้านนาทางทรงระฆังคว่ำเท่าที่ได้ยินท่านเล่าให้ฟังนะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ตัวพี่เองก็เข้ามาคุยกับท่านบ่อยๆเหมือนกันท่านเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยมันมียักษ์ซึ่งเราก็ไม่เคยได้สนใจอะไรมากมาย
ท่านเจ้าอาวาสคนเก่าท่านเล่าเรื่องให้ฟังว่าตามตำนานก็คือท่านรู้สึกว่าที่เนี่ย
ที่นี่มียักษ์
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นยักษ์คุ้มครองอยู่
ซึ่งเราก็ถามว่าหลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่ามียักษ์ท่านก็บอกว่าหลวงพ่อเริ่มท่านบอกไว้หลวงพ่อเริ่มก็ทักว่าที่นี่ดูเหมือนจะมียักษ์นะซึ่งก็สอดคล้องกับตำนานของชาวบ้านที่เนี่ยเขาก็ มีตำนานความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นเหมือนกันเขาบอกว่าที่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นเมืองโบราณบนเขาช่องลมเนี่ยวันดีคืนดีก็จะมีพวกคนหนานุ่งขาวห่มขาวเดินเข้าออกกันขวักไขว่มีถ้ำอยู่เป็นที่อยู่ของงูเล็กงูใหญ่เลื้อยเข้าเลื้อยออกซึ่งก็มีตำนานมาหลายๆที่ก็คล้ายๆกันอย่างนี้หลวงพ่อเหลือท่านก็เล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อเริ่มท่านมาทักว่ามียักษ์ที่นี่แต่ตัวท่านเองอ่ะท่านก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจนท่านรู้สึกว่าท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเคยนิมิตถึงนิมิตเห็นพูดง่ายๆก็เราก็ไม่รู้ว่านิมิตเห็นยังไงนะแต่ท่านก็เล่าให้ฟังว่านิมิตเห็น แล้วเราก็ลืมไปเลย ตอนนั้นก็ลืมไปเลยจนกระทั่งว่าเจ้าว่าท่านมารักษาการที่นี่ก็เอาหลวงพี่มาด้วยมาแล้วก็มาเจอกับลูกศิษย์ของพระอาจารย์เหลือก็มาคุยเชื่อไหมที่นี่มียักษ์นี่เป็นยักษ์ครั้งที่สองที่ได้ยิน
พระอาจารย์ได้ฟัง2ตำนาน2เรื่อง confirm ว่าน่าจะมียักษ์
คือเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่ออันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อเพราะว่าลูกศิษย์ของพ่อเหลือท่านบอกว่าที่นี่มียักษ์ถามโยมรู้ได้ไงผมเจอมาแล้วเจอยังไงโยมเจอยังไงก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยมาปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อเหลือแล้วก็เดินจงกรมอยู่ช่วงสักตีหนึ่งมั้งก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านไปแต่เห็นเงาอะสูงใหญ่หันไม่ทิ้งอ้าวพ่อหนุ่มเสื้อขาวหายไปแล้ว แต่เงาอยู่ก็หันหลังได้ก็กลับที่พักเลยแล้วไปเล่าให้หลวงพ่อเหลือฟังโดยตัวเราเองอ่ะเป็นพระที่ออกจะรุ่นใหม่หน่อยเราก็ยังเชื่อในคำสอนพระเจ้าว่าเพราะในคำสอนในคัมภีร์มียักษ์มีก็เชื่อแต่ว่าสิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ก็ไม่อยากจะพูดเต็มปาก
วันนี้เรามาถ่ายทำกันนะครับแล้วพี่น้องส่วนใหญ่ที่มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณท้าวทองล้นเนี่ยนะครับพ่อทองล้นเนี่ยส่วนใหญ่คนมาขอหวยขอเลขเด็ดผมถามก่อนนะครับคนจะรวยจะร่ำจะรวยเนี่ยเพราะเสี่ยงดวงอย่างเดียวใช่ไหมครับ
มีคาถาให้ท่องนะ
มีคาถารวยใช่ไหมฮะ
มีคาถารวย
มอบให้ผมกับคริสได้ไหมอุตส่าห์ดั้งด้นมา
ท่องนะต้องจำให้ได้นะอุ
อุ
อา
อา
กะ
อุอากะ
สะ
สะ
อุอากะสะ
อุอากะสะ
ทีนี้มาดูอุก่อนอุคืออะไร
อุคืออะไรครับ
อุคืออุฏฐานสัมปทา
คืออะไรครับ
ขยันถึงพร้อมด้วยความหมั่นหาทรัพย์อาคืออารักขสัมปทาเมื่อเราได้มาแล้วด้วยความขยันเนี่ยเราต้องรักษาเอาไว้ให้ได้ รักษาไว้ให้ดีรู้จักการใช้การบริโภคชื่อว่าได้รักษาแล้วคืออารักขสัมปทา
อารักษ์ครับ
การนี้สำคัญคือกัลยาณมิตตาจะต้องได้เพื่อนดีด้วยไปคบเพื่อนที่ชวนไปทางชิบหายคือเพื่อนที่มีหมกมุ่นอยู่กับอบายมุขมันก็หมดหาเท่าไหร่ก็หมดรักษาไม่ได้หรอกต้องรู้จักคบเพื่อนดีอุอากะแล้วก็สมะชีวิตตาใช้ชีวิตอย่างพอเพียงในฐานะของตนขยันหารักษาไว้ได้เพื่อนดีใช้ชีวิตพอเพียง4อย่างรวย
นี่คือคาถารวย
รวย
นะครับที่ พระอาจารย์มอบให้นะครับใครที่เข้ามานะครับวันนี้ผมอยากให้ความตั้งมั่นของการเข้าวัดก็คือ1ก็คือมีศีลมีธรรมเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็บำรุงทนุบำรุงศาสนานะครับการเข้ามาขอโชคขอลาภผมขอให้เป็นน่าจะเป็นเรื่องเขาเรียกอะไร
เรื่องรอง
เรื่องรอง ขอบคุณพระอาจารย์มากครับ
นะฮะโชคดีมีความสุขกันนะ
After we finished paying respects to ท้าวเวสสุวรรณ or Father Thonglon, producer Jung and I walked up the hill to the mountaintop and found something quite intriguing. At the top of the mountain there was a large golden painted boulder. People believed that if they make a wish and successfully balance a coin on the stone, that wish would come true.
วัยรุ่นไป น้องๆขึ้นเลยไป
กำลังจะพัฒนาขึ้นอีกเยอะ
ครับ
กำลังทำอยู่
คิดเคยเห็นอะไรแบบนี้ <laughs> นี่คือเอาตรงนะผมไม่ได้มานี่นะฮะตรงนี้คือแปลกมากเป็นหินก้อนใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็น่าจะทาสีทอง ตรงบนหินเนี่ยนะครับมีคนเอาเหรียญบาทมา
ครับ
แปะไว้
ครับ
มีเอามายัดไว้ตามชะง่อนหินด้านบนเนี่ยนะครับเขานำเงินมาแปะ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 แล้วก็น่าจะเป็นการให้ทาน
อ่า ครับอันนี้เขาติดกาวหรือว่ามัน
เนี่ยเราสงสัยเรื่องนี้แหละ
คือไม่อยากจับกลัวหลุด
ผมกลัวหลุดเหมือนกันแต่ผมเชื่อนะผมเชื่อว่าเกิดจากการติดกาวขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ้าหลุดเดี๋ยวผมแปะคืนให้เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ติดใช่ไหม
เฮ้ยคริส
ไม่ได้ติดแสดงว่าทุกเหรียญเขาจะใช้วิธีการวาง
ไม่ได้ติด พยายามก็คือเหรียญเป็นเหล็ก
ครับ
นะครับเขาเป็นโลหะเขาอัดเข้าไปในหินกดไปพนีแน่นๆอ่ะมันจะอยู่พอดีเลย
ครับ
ไม่ได้ใช้กาว
เฮ้ยแต่บางเหรียญก็ไม่น่าอยู่ได้เนาะ
เป็น ไม่น่าอยู่ได้นะเอาลมอะลมน่าจะพัดไปเนี่ยบางเหรียญเนี่ยอย่างเงี้ย เดานะว่ากดเข้าไปเลย ยากนะ
ครับ เราต้องหาเดี๋ยวหาก่อนหาที่ ดี
ไม่มีกาวนะครับเขาแปะกันเนี่ยไม่มีกาว ผมหาที่นะตรงนี้นะลองดูนะฮะ ขนาดของเหรียญนะยิ่งเล็กยิ่งดี ของผมอุ้ย
เฮ้ย
ของผมได้แล้ว แต่ทำเหรียญของคนอื่นตก ของผมได้แล้วนะฮะ เหรียญนี้นะฮะพี่คริสลองดู ได้ละ
ได้แล้ว
คิดได้แล้วเหรอ
นี่เหรียญนี้เหรียญนี้เหรียญนี้
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะ โอเค อธิษฐานไว้นะครับ ขอให้ทำอะไรก็สำเร็จสำเร็จนะครับ
บางคนติดสูงมากเลย ขึ้นไป
อ่ะเราแปลกใจไหมเราติดตรงนี้อย่างยากเลย ขึ้นปีนขึ้นไปปิดบนนู้นดูนะฮะสูงถึงนู่นเลย นี่คือเรื่องแปลกเนาะ
ไปซื้อ หวย
โอเค
ปกติไม่ค่อยซื้อแต่มันขึ้นชื่อว่าแบบคนมาที่นี่
เข้ามาเสี่ยงดวงกัน
มาเสี่ยงดวงคือเขาไม่ได้อาจจะมา เฉพาะที่จะถูกหวยหรอกแต่ว่า อย่างผมเองก็เวลามาที่นี่ก็จะชอบอย่างน้อยก็ซื้อสักใบสองใบฝากติดตัวไปด้วยถึงจะไม่เคยถูกแต่เรามาทำบุญเรามามีจิตศรัทธาถ้างั้นเราอาจจะเกิดดวงโชคชะตาอะไรเกิดขึ้นที่มันดีต่อเราก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะลองซื้อทุกรอบ
ดังนั้นเราเสี่ยงดวงขำๆกันคนละใบดีกว่าเนาะ
ได้ เดี๋ยวนะมีจริงๆมีเลขในใจอยู่มันคือเลขอะไร
เอ้ยนี่มีเลขในใจด้วย
นั่งแท็กซี่วันก่อนแล้วมันมีคนบอกว่า เฮ้ยแท็กซี่เลขนี้นี่นี่แล้วไปซื้อก็เลยเดี๋ยวลองทำตามเขาดู
ลองดูนะฮะลองดูนะอันนี้คือมีเลขในใจอยู่แล้ว
มันคือเลขอะไรนะเราต้องดูในแท็กซี่
พี่ก็เสี่ยงดวงเหมือนกัน
4876นี่ มี074876
นี่นะฮะนี่นะฮะอะไรขอแคปไว้นิดนึงฮะ
แคปไว้
แคปไว้นะนี่นะฮะ พี่สนั่งแท็กซี่นะครับแล้วก็เป็นเบอร์นำโชคนะเป็นแท็กซี่เอามา ของพี่ไม่คิดอะไรเยอะเลย ของผมเกิด ผมตอนนี้ผมอายุ43ปีผมเอาง่ายๆเลยอันนี้แหละแล้วผมง่ายๆผมไม่ได้มากมาย
อันนี้แล้วกัน
นี่นะฮะนี่โปรยุงนะครับโปรยุงนะโอเค 910143ไม่ชี้นำครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
เฮ้ยคุณซื้อชุดใหญ่เลยนี่
มันเป็น48อยู่ตรงหน้าเลยไม่ซื้อไม่ได้
อันนี้เท่าไหร่ฮะถ้าถูก12 ล้าน
12 ล้าน
โอเค โอเคนิดนึงขำๆนะฮะ
การซื้ออะไรแบบนี้มันไม่ได้ถือว่าเป็นการผิดหรืองมงายครับมัน เขาก็ มันคือความเชื่อของคนมันใครๆก็อยากจะรวยกันแล้วมันเป็นทางลัดสู่ความรวยได้แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนว่าโดยส่วนมากแล้วเราจะเสียตังค์กับมันมากกว่าได้จากมัน
ดังนั้นถ้าหวังจะร่ำรวยจากหวยจากลอตเตอรี่สำหรับเราคือ
มันไม่ work หรอกครับแล้วถ้าเราอยากร่ำรวยเราต้อง put the work in เราต้องลงมือทำเราจะมาหวังตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าโชคดีได้ตรงเนี้ย มันถือว่าเป็นดวงของคุณมันถือว่าเป็นดวงแต่สุดท้ายแล้วถึงจะถูกถึงจะอะไรไปแล้วเราก็ต้อง ลงมือทำในชีวิตไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
And this is Amazing Moo. In this first episode, we're here to learn the beliefs of Thai people about ท้าวเวสสุวรรณ We will be traveling to many more places to explore new cultures and gain new experiences. So keep following us in Amazing Moo. For more, we'll see you next time.